เริ่มเรื่องมาที่กลุ่มผู้อมตะกลุ่มหนึ่งหลังจากที่พวกเขานั้นได้รับรู้ข่าวว่าชนเผ่าว่านหลัวนั้นมีปีศาจในการครอบงำพวกเขาอยู่นะครับจึงทำให้ในตอนนี้ก็จะมีกลุ่มผู้อมตะกลุ่มนี้นั่นแหละครับผมพวกเขาก็ได้ปรึกษาหารือกันในการส่งคนเพื่อไปจัดการนะครับปกติแล้วพวกเขาก็อยากจะครอบคลุมหรือว่าครอบงำชนเผ่าว่านหลัวอยู่แล้วแต่ในตอนนี้ก็จะมีกลุ่มปีศาจนะครับมาทำการควบคุมก่อนพวกเขาจำเป็นที่จะต้องกัดจัดการไปในตอนนี้นะครับซึ่งคนที่ส่งข่าวพวกเขามามันก็จะเป็นสองพี่น้องก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับส่วนทางด้านของกลุ่มพระเอกในตอนนี้ก็จะมีชนเผ่าว่านหลัวก็ได้มาบอกข่าวรายงานต่อพระเอกนะครับเพราะพอเขานั้นก็ได้เปรียบเสมือนให้พระเอกนั้นเป็นผู้นำคนใหม่ของพวกเขานะครับซึ่งสิ่งที่พวกเขานั้นมารายงานก็จะเป็นเกี่ยวกับผู้ฝึกตนอมตะก่อนหน้านี้ผู้ฝึกตนอมตะเข้ามายังสถานที่แห่งนี้เพื่อมาทำการควบคุมพวกเขาอยู่แล้วพวกเขาไม่สามารถต่อสู้หรือว่าต่อกรได้ก็ทำได้เพียงแค่ทำตามไปเท่านั้นในตอนนี้เกรงว่าผู้ฝึกตนอมตะพวกนั้นก็คงจะต้องส่งคนมาเล่นงานพวกเขาอย่างแน่นอนนะครับในตอนนี้ทุกคนก็เลยเป็นกังวลมากๆเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ทว่าพระเอกก็ไม่ได้เป็นกังวลแต่อย่างใดนะครับพระเอกก็ได้บอกให้เหล่าศิษย์ของเขาทำตามแผนที่พวกเขานั้นวางไว้ได้เลยนะครับก็คือส่งเหล่าพวกปีศาจของเขาหรือว่าสัตว์อสูรของเขาในการเข้าโจมตีพวกนั้นไปก่อนเลยนะครับและภาพก็ตัดมาทางด้านผู้ฝึกตนอมตะในตอนนี้พวกเขาที่ได้ส่งคนมาเพื่อทำการจัดการกลุ่มชนเผ่าว่านหลัวแล้วพวกเขานั้นก็เริ่มทำตามแผนการเลยนะครับพุ่งเข้าไปเพื่อทำการโจมตีแต่ในระหว่างทางก็ดูเหมือนว่าจะมีเหล่าพวกปีศาจนะครับทำการลักลอบโจมตีพวกเขาซึ่งเหล่าพวกปีศาจพวกนั้นมันก็จะเป็นเหล่าหุ่นเชิดของพระเอกนั่นเองนะครับที่ทำการดักโจมตีพวกนี้ไปถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีความแข็งแกร่งอยู่ในผู้ฝึกตนอมตะระดับเจ็ดก็ตามนะครับแต่ทว่าเหล่าสัตว์อสูรของพระเอกนั้นเปรียบเทียบเท่ากับระดับเซียนเลยก็ว่าได้นะครับจึงทำให้กลุ่มผู้ฝึกตนอมตะพวกนี้ถึงแม้ว่าจะร่วมมือกันในการเข้าโจมตีต่อสู้ก็ตามนะครับแต่สุดท้ายพวกเขานั้นก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะได้เลยการโจมตีของพวกเขานั้นไม่เป็นผลนะครับเหล่าปีศาจของพระเอกสามารถป้องกันการโจมตีได้หมดทุกรูปแบบและก็ยังโจมตีสวนกลับคนพวกนี้ไปได้อีกด้วยนะครับพวกเขาเองก็เลยแบบว่าถูกฆ่าจัดการไปทีละคนทีละคนก็เหลือเพียงแค่สองพี่น้องเท่านั้นนะครับซึ่งสองพี่น้องพวกเขานั้นก็พยายามอย่างเต็มที่ในการที่จะหลบหนีออกไปจากที่นี่ให้จงได้แต่ทว่าพวกเขาก็ไม่สามารถทำได้อีกต่อไปเพราะมันก็ยังมีปีศาจของเพกนะครับทำการดักหน้าพวกเขาเอาไว้ล้อมรอบพวกเขาเอาไว้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับก่อนที่จะมีปีศาจในการเข้าโจมตีพวกเขาไปจึงทำให้พวกเขาในตอนนี้ไม่มีทางเลือกอื่นนะครับจำเป็นที่จะต้องสู้ตายเท่านั้นแต่ทว่ามันก็จะมีน้องสาวของเขาก็ได้บอกให้พี่ชายนั้นรีบหนีออกไปจากที่นี่เดี๋ยวเธอนั้นจะยื้อเวลาเอาไว้ถ่วงเวลาเอาไว้เพื่อให้พี่ชายหนีรอดไป จึงทำให้ตัวเธอก็พยายามพุ่งเข้าไปในการต่อสู้กับกลุ่มปีศาจพวกนั้นนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถสู้ได้ก็เกือบที่จะถูกกลืนกินเข้าไปแล้วแต่ก็ยังดีที่มีพี่ชายของเขาก็จะไม่ยอมให้น้องสาวตายไปอยู่แล้วนะครับก็ได้พุ่งเข้าไปในการช่วยเหลือน้องสาวเอาไว้เขาเองก็พยายามที่จะผลักน้องสาวนั้นหนีออกไปจากที่นี่ก็จะเป็นคนยืนหยัดต่อสู้กับพวกปีศาจพวกนี้และก็ถ่วงเวลาให้เธอนั้นหนีออกไปนะครับแต่สุดท้ายทั้งสองก็ไม่มีใครที่จะหนีเพื่อเอาชีวิตรอดไปแต่อย่างใดเพราะพวกเขานั้นเกิดมาเป็นพี่น้องกันยังไงก็คงจะต้องสู้ตายอยู่แล้วถึงแม้ว่าจะต้องตายด้วยกันก็ตามนะครับทั้งสองก็พยายามยืนหยัดอย่างเต็มที่ในการเข้าโจมตีต่อสู้กับพวกปีศาจพวกนี้ไปนะครับจึงทำให้แม่นางซานเหนียงตัวเธอที่ได้เห็นเช่นนี้แล้วก็ถึงกับซาบซึ้งในความสัมพันธ์ของสองพี่น้องถือว่าเป็นคนที่รักกันดีเลยจริงๆนะครับแต่น่าเสียดายในวันนี้พวกเขาเองก็คงจะไม่รอดแล้วแต่ทว่าในจังหวะนั้นเองนะครับปีศาจที่กำลังพุ่งเข้าโจมตีเพื่อจัดการทั้งสองไปพระเอกก็ได้ใช้พลังของเขาในการควบคุมและก็หยุดปีศาจของเขาไว้นะครับเหมือนกับว่าพระเอกนั้นจะเห็นใจและก็พอจะสามารถรับรู้ว่าคนพวกนี้ทำไปเพื่ออะไรนะครับเหมือนกับว่าจะถูกบังคับมาอีกทีหนึ่งนั่นเองเป็นเหตุผลที่พระเอกนั้นยอมไว้ชีวิตทั้งสองและก็ได้ปล่อยให้ทั้งสองนั้นหนีรอดออกไปจากที่นี่ไปนะครับผมแถมเมื่อพระเอกได้นำเอาปลายหยกของทั้งสองมาตรวจสอบดูก็เหมือนว่าพระเอกจะรับรู้ถึงตัวบงการที่แท้จริงแล้วนะครับเตรียมตัวเละได้เลยนะครับกลุ่มผู้ฝึกตนอมตะกลุ่มนี้และภาพก็ตัดมาทางด้านกลุ่มผู้ฝึกตนอมตะกลุ่มเดิมนะครับเป็นคนที่ส่งคนมาจัดการเหล่าชนเผ่าว่าหลัวนะครับในตอนนี้หลังจากที่เหล่าลูกน้องของพวกเขานั้นตายไปหมดแล้วพวกเขานั้นที่ได้รับรู้ข่าวนะครับมันก็มีทั้งโสบางคนไม่พอใจเพราะตัวเขานั้นก็ได้ส่งลูกน้องของเขาไปแต่ลูกน้องของเขาก็ถูกฆ่าตายไปแล้วนะครับตอนนี้ตัวเขาก็พยายามพุ่งเข้าไปในการโจมตีผู้นำเลยทีเดียวนะครับที่แบบว่าไม่คิดให้รอบคอบก่อนก่อนที่จะส่งคนไปแบบนี้ในตอนนี้เองพวกเขานั้นก็คงจะต้องคิดหาวิธีในการเข้าโจมตีไปในภายหลังนะครับผมซึ่งภาพก็ตัดมาทางด้านของหญิงสาวคนหนึ่งเหมือนกันซึ่งตัวเธอหลังจากที่ได้รับรู้ว่าชนเผ่าว่าลัวนั้นแข็งแกร่งมากๆแต่แต่กระทั่งผู้ฝึกตนอมตะที่ส่งคนไปเพื่อทำการจัดการชนเผ่าว่านหลัวนะครับแต่สุดท้ายทุกคนก็ถูกฆ่าจัดการตายไปหมดตัวเธอนั้นก็ดูเหมือนว่าจะมีความสนใจในกลุ่มชนเผ่าว่านหลัวเลยทีเดียวนะครับในตอนนี้ก็พร้อมเตรียมตัวที่จะมุ่งเดินทางไปที่ชนเผ่าว่านหลัวเหมือนกันเพื่อตรวจสอบให้ดูและก็แน่ใจในอีกทีนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมชนเผ่าว่านหลัวถึงแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้นะครับแต่ในตอนนี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ล่าสุดแล้วนะครับสำหรับ อี พี หน้าคลิปหน้าเดี๋ยวมาต่อกันได้ใหม่ในวันหน้าเลยกันนะครับวันอังคารนะครับสำหรับเรื่องนี้จะมาอีกทีวันอังคารและก็วันเสาร์นะครับสามารถดูเต็มแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่แอป วี ที วี เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่อยากดูแบบตัวเต็มนะครับสวัสดีครับ